โอ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะ หาอะไรในตู้เย็นมา ทอดเลยลูกใส่เลยลูก ไก่ทอดนะคะ ไก่หมักน้ำปลานะคะ เราเดี๋ยวจะตำถั่วนะคะเนาะกินกับไก่ทอด จ๊อบจะตำไหมล่ะ
ไม่รู้
กินน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่แม่ตำก็ได้เดี๋ยว
อืม
หรือว่าพริกป่นก็ได้แล้วแต่ เราก็ต้องกินอันที่มีนั่นแหละตลาดก็ไม่ได้ไปเนาะ อะไรมีอะไรก็กินหมดแหละ ของในตู้เย็นมีมาให้หมด อย่าเพิ่งกลับที่หลังลูก
อืม
กลับได้ยัง
ก็ยังนะ จะไปอ่อนนะ
ไฟอ่อนเหรอ
อืมก็ไฟอ่อนเดี๋ยวก็มันไหม้
นี่คืออาหารที่ว่าเรากินง่ายๆนะคะ ฝีมือลูกชายตัวเองนะคะ ไม่ได้ทอดอะไรนะคะไม่ได้หมักอะไรมากมายนะคะ แค่น้ำมันหอยกับน้ำปลาไก่ทอดน้ำปลาเนาะ ไก่ทอดน้ำปลาเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตำถั่ว แค่นั้นแหละ ตำถั่วแล้วลูกเขาไม่กินหรอกแต่พ่อเขาจะกิน ไม่มีอะไรก็ อะไรในตู้เย็นกับมาทำก่อนเลยลูกเนาะ ถึงเวลาก็หิวเนาะ ฝนตกก็หิวแดดก็หิว <laughs> ไม่ได้ไปตลาดก็หิวไปตลาดก็หิว วันนี้ก็ชิมฝีมือลูกชายอีก เพราะว่าของเอาก็เอามาหมดเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็ได้ไปเก็บของขึ้นก่อนกลัวน้ำท่วมไม่ใช่อะไรหรอก
เข้าไปแล้วเหรอ
ยังพ่อยังไม่ไปพ่อว่ารอ คนซาก่อนค่อยเอาของขึ้น ไม่รู้ที่นมที่แม่สั่งมาพ่อไม่รู้เนี่ย
สุกยังเนี่ย
ยังอีกหน่อยนึงลูกเบาแก๊สก็ได้ลูก อีกชิ้นนึงอะใส่ได้ไหม
ก็เดี๋ยวรอเอาทอดอันนี้ให้สุกก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยใส่สองชิ้นเลย
อ๋อทอดเป็นชิ้นๆไปเหรอ
อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อพ่อครัวนะคะ
เพราะว่าทอดหลายชิ้นเดี๋ยวกลับไม่ทัน
พ่อครัวว่าทอดทีละชิ้นก็ทอดทีละชิ้นนะคะเนาะ เดี๋ยว หลายชิ้นกลับไม่ทันพ่อครัวว่างั้น มีอะไรก็กินนั่นแหละลูกเนาะ แต่อยู่ฝั่งนี้ดูสวยนะลูก เพราะว่ามีเราเปิดหน้าต่างใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องกระดกหรอกอุ้ยลูกเอาให้กรอบกว่านี้ก่อนไม่ได้หรือ
ก็มอรอก่อนไง
ถ้าว่าเดี๋ยวพ่อก็จะตำถั่วอยู่ดีเลย
อืม
อาหารคาบนี้ต้อง ตอนเย็นนี้นะต้องให้เป็นฝีมือลูกก่อนนะเนี่ย ตำถั่วกับไก่ทอดเนี่ยมันคือนะลูกเนาะ
สุกยังไง
สุกแล้วเนาะ
อืม
เออสุกแล้ว สุกไหมลูก
สุกแล้วนะ
เออ อีกชิ้นที่แม่ละแล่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 นั่นน่ะ
อืม
สองเลยเหรอลูก เออ พอดีเลยอย่างนั้นสองเลยเนาะ โอ้ยน้ำมันกระเด็นมาทางนู้นหมดเลย ยังไม่ต้องเช็ดลูกยังไม่ต้องเช็ดเดี๋ยว อันนั้นเสร็จแล้วค่อยเช็ด ค่อยๆลูก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวนั้นกระดก วันนี้กินอาศัยลูกชายเนี่ยวันนี้ เป็นนั้นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เมนูวันหยุดวันนี้เนาะ หยุดตลาดแล้วก็ฝนมันตกเนาะ แล้วก็หยุดสิคะ แล้วก็ สุดท้ายก็ได้กินของในตู้เย็นแหละเนาะ เป็นได้กินฝีมือลูกชายซะงั้น เป็นไงอร่อยจะเป็นไก่ทอด ธรรมดาธรรมดานี่นะคะ สีสันก็จะไม่มีอะไรมากมายนะคะเนาะ ก็จะเป็นไก่แบบว่า ทอดน้ำปลาอย่างนี้ เดี๋ยว คุณลุงก็คงจะตำถั่วละมั้ง ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับแม่จีชาแนลเนาะขอขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ